เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะ มีลูกค้าเราคนนึงอ่ะเขาติดต่อมาหาเราเพื่อเขาขอซื้อไพ่เทพพยากรณ์ ซึ่งเราก็รับเขามาขายอีกทีนึง แกก็ถามเราว่าคือแกมาขอซื้อไพ่กับเราซึ่งเราขายอยู่ประมาณ250มั้งแล้วทีเนี้ยแกก็ถามว่า เราอ่ะเป็นหมอดูใช่ไหม เราก็บอกว่าใช่เราก็ดูดวงทีนี้แกก็เลยโอนเงินค่าครูมาให้เราอ่ะเพื่อที่จะดูดวงแกก็ถามเรื่องสุขภาพของแกแล้วแกก็ถามว่า ตอนเนี้ยแม่แกป่วยไม่สบายอยู่แก จะอยู่ทรมานอีกนานไหมหรือว่าจะแบบตายไปเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็ทายไปตามไพ่นะว่าไพ่อ่ะมันขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงประมาณเดือนพฤศจิเนี่ยให้ระวังหน่อยอาจจะไป แล้วทีเนี้ยแกก็ เล่าให้เราฟังนะแกถามว่า เราอ่ะ แกถามว่าเราอ่ะ ได้เรียนพวกวิชาไสยศาสตร์อะไรไหมแกถามว่าเราอ่ะได้เรียนไสยศาสตร์ไหมเราบอกว่าโอ้ย หนูกลัวผีหนูเรียนไม่ได้หรอกเราบอกเขานะว่าเราเป็นพวกกลัวผีเราเรียนไม่ได้หรอกพวกวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำอ่ะแกบอกว่าแกเคยไปเรียนไสยศาสตร์มนต์ดำนะกับร่างทรงแล้วแกอ่ะแบบ เรียนไม่ได้แกบอกว่าแกอยากเรียนแต่แกเรียนไม่ได้เพราะว่าความสามารถของแกไม่ถึง แกบอกว่าความสามารถของตัวแกไม่ถึงแกเรียนไม่ได้แต่เพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ย เก่งมากแล้วก็เรียนจนสำเร็จแล้วก็มาเปิดสำนักเป็นอาจารย์เลยแล้วก็ทำเสน่ห์ทำของทำพวกน้ำมันเสน่ห์ทำอะไรพวกนี้เก่งมากเก่งทางด้านการทำเสน่ห์ทีเนี้ยแกก็บอกว่าเพื่อนแกเก่งมากเลยนะแกบอกว่าแกบอกว่าตัวแกสนใจจะเรียนทางไสยศาสตร์แต่แกเรียนไม่ได้แกเลยอยากจะเรียนทางด้านการดูดวงแทน แกสนใจที่อยากจะเรียนทางด้านการดูดวงแทนเพราะว่าแกไม่สามารถเรียนทางด้านไสยศาสตร์ได้ทีเนี้ยเราก็ถามว่าก็ดีนะลุงมันก็ไม่ได้ยากอะไรทีเนี้ยแกก็ บอกว่าแกบอกว่าช่วยดูดวงให้เพื่อนลุงหน่อยได้ไหมเราก็ถามว่าเอาทำไมล่ะแกบอกว่า ตอนเนี้ยเพื่อนลุงอ่ะแกเขาอ่ะ มีความลับอย่างหนึ่ง ซึ่งเรื่องเนี้ยลูกเมียแกยังไม่รู้ เขาบอกว่าคือลุงคนนี้แกชื่อลุงแดงนะคือลุงแดงอ่ะแกบอกว่าตอนเนี้ยเพื่อนของลุงคนเนี้ย แกมีความลับอยู่เรื่องนึงแต่แกไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยแม้แต่ลูกเมียก็ไม่รู้ เราก็ถามว่าความลับอะไร เป็นปอบเหรอ <laughs> เราก็ทักนะเป็นผีปอบป่ะเพราะว่าคือคนที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำมันจะไปเป็นผีปอบไงทีเนี้ยแกบอกว่าไม่ใช่แกบอกว่าตอนเนี้ยเพื่อนลุงอ่ะ เป็นผีโพง เราก็ถามผีโพงมันอะไรของมันเราก็แบบว่าผีโพงมันคืออะไรเหรอลุงหนูไม่รู้จักผีโพงอ่ะมันคืออะไร แกก็เล่าให้ฟังว่าผีโพงอ่ะมันเกิดจากพวกที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำเนี่ยแหละแล้วก็ เป็นพวกที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วทีเนี้ย ทำผิดครูไปทำของให้เมียน้อยหรือทำแบบผิดครู เป็นคนที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วทำผิดครูจนของอ่ะมันย้อนเข้าตัวแล้วกลายเป็นผีโพงไปซึ่งอาการมันก็คล้ายๆผีกระสือผีปอบแต่มันเบากว่าเยอะ แล้วก็แกบอกว่าผีโพงอ่ะมันไม่ดุ ลุงแดงบอกว่าผีโพงอ่ะมันไม่ดุ แต่ผีปอบผีกระสือเนี่ยมันกินคนแต่ผีโพงไม่ได้กินคน ลุงแดงแกบอกว่า เพื่อนของแกอะที่เป็นหมอผีอะตอนเนี้ยเขาเป็นผีโพง แต่เขาไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยทำร้ายคนไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่ทำร้ายคนน่ะ ไม่กินคนไม่กินคนไม่ทำร้ายคน แล้วเพื่อนแกทรมานมากแล้วก็เล่าให้ฟังอะว่า ตอนหลังๆอะอาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆ เราก็ถามว่าอาการมันเป็นยังไงเหรอแกก็เล่าแค่ว่า ชอบไปจับกบกินตอนดึกโดยที่ว่าจะเอาไฟฉายติดหน้าผากอะ จะมีไฟฉายอะติดหน้าผาก และแกก็จะมีตะข้องไปแล้วก็มีสากกระเบือด้วยนะ แกจะถือสากกระเบือไปอันนึงอะไปตีหัวกบ แกจะถือสากกระเบือไปอันนี้เรื่องจริงเลยนะเขาบอกว่า เพื่อนลุงที่มันเป็นหมอผีอ่ะตอนนี้มันเป็นผีโพง แต่ว่าเพื่อนลุงมันไม่ดุนะมันไม่เคยทำร้ายคนเลยแต่มันทำผิดครูเพราะว่ามันไปทำเสน่ห์ใส่เมียชาวบ้านแล้วมันรับทำของให้พวกเมียน้อยเพราะว่าการทำเสน่ห์ให้พวกเมียน้อยอ่ะก็มันผิดครูทีเนี้ยลุงแดงอ่ะแกบอกว่าลุงอ่ะอยากจะช่วยเพื่อนลุงสงสาร แล้วลุงแกก็เตือนเรามาบอกว่าเราอ่ะยังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุ20กว่าคือลุงแกบอกว่าเราอ่ะเพิ่งจะเป็นวัยรุ่น อย่าได้ลิไปเรียนของพวกนี้ เพราะว่าเพื่อนลุงเนี่ยเขาเรียนได้ แต่ลุงอ่ะเรียนไม่ได้ เพื่อนลุงอ่ะเขานั่งสมาธิเขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่นั่งสมาธิเห็นนู่นเห็นนี่อ่ะแล้วเขาก็แบบเหมือนคุยเป็นพวกที่แบบเหมือนคุยกับผีรู้เรื่องอ่ะ เขาบอกว่าเพื่อนลุงอ่ะเหมือนเป็นคนที่มีพลังจิตกล้าแข็งอ่ะแล้วเขาก็ชอบทางด้านไสยศาสตร์เขาก็เลยชวนกันไปเรียนแต่ตัวเขาอ่ะเรียนไม่ได้แต่เพื่อนเนี่ยเรียนได้ แล้วพอเรียนสำเร็จเนี่ยก็มารับทำของได้เงินหลายหมื่นด้วย ได้เงินดีอ่ะได้เงินดีมากเพราะว่าแกไม่ได้เป็นมิจฉาชีพไงคือแกแบบ เขาไม่ได้เป็นมิจฉาชีพเขารับทำของจริงๆทีเนี้ย ลุงแดงแกบอกว่าแกสงสารเพื่อนเพราะว่าเรื่องเนี้ยลูกเมียยังไม่รู้ ว่าผัวเนี่ยเป็นผีโพง เพราะว่าคนเป็นผีโพงเนี่ยจะชอบกินกบกินเขียดกินของดิบๆแกบอกว่าเพื่อนแกเป็นผีโพงชอบกินของดิบแต่ไม่ใช่คนดุ ถ้าเป็นผีปอบหรือผีกระสือมันดุมากมันกินคนด้วยมันฆ่าคนแกบอกว่าเพื่อนแกเนี่ยจะชอบกินลาบเลือด บางทีก็เอาเนื้อวัวเนี่ยมาสับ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 แล้วก็ทำเอาอะไรนะเอามาสับนะแล้วก็ทำเป็นลาบเลือดน่ะใส่พวก ข้าวคั่วน้ำปลาพริกใส่อะไรของเขาอ่ะ แกบอกว่าเพื่อนแกเป็นคนชอบกินของดิบจนตอนหลังๆอาการในท้องอ่ะมันไม่ไหวแล้วไงก็เลยกลายเป็นผีโพงแต่แกบอกว่าเพื่อนแกเวลาไปจับกบอ่ะ จะไม่ต้องใช้ไฟฉายแต่ตอนนี้คนแถวนั้นน่ะเริ่มสงสัยแล้วว่า อาจารย์คนนี้จะเป็นผีโพงเพราะว่าเห็นแกออกมาทุกคืนเลย พอตกดึกเนี่ยจะต้องออกจากบ้านนะ โดยเฉพาะช่วงฝนตกเนี่ยโอ้โหแบบ จะถูกใจมากถ้าเป็นช่วงยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะแกจะออกมา ถ้าคืนไหนอ่ะฝนตกเนี่ยแกจะต้องออกมาแกจะมีสากกระเบือมีตะข้องไว้ใส่กบแล้วก็มีไฟฉายติดหน้าผากแต่จริงๆแล้วคนที่เป็นผีโพงอ่ะมันจะมีแสงอ่ะออกมาจากคอเหมือนกระสือ จะเป็นแสงเขียวๆคนที่เป็นผีโพงอ่ะมันจะมีแสงนะมันจะมีแสงอ่ะออกมาจากจมูกแล้วก็คอ เป็นแสงสว่างอ่ะใช้ในการหาเหยื่อไงอย่างผีกระสือเนี่ยมันก็จะมีแสงคือกระสือมันจะมีสองแสงนะคือแสงเขียวกับแสงแดง ผีโพงเนี่ยมันก็จะมีสองสีแล้วทีเนี้ยคนที่เขาเล่าให้เราฟังอ่ะเขาก็เล่ามาละเอียดมากแต่สิ่งที่แกถามเราอ่ะแกถามเราว่า เพื่อนลุงมันจะหายเป็นผีโพงไหม เพราะตอนนี้ก็แก่แล้ว เราบอกว่า จากไพ่อ่ะมันเป็นกรรมของเขาอ่ะเขาอาจจะต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตาย ไม่หาย เราบอกว่ามันเป็นที่กรรมของเขาอ่ะเขาก็คงต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะตายแต่หนูมองว่าโลกเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นโลกกรรม ถ้าบวชได้น่าจะดีแต่วัดแถบอีสานน่ะบางคนน่ะไม่กล้าไปบวชนะเพราะว่าพอจะไปบวชน่ะแล้วชาวบ้านเขาลือกันว่าแถวเนี้ยมีปอบ11ตัวหรือ มีพวกหมอผีมาบวชอะไรแบบเนี้ยวัดแถวอีสานน่ะถ้าเป็นคนพื้นที่อ่ะเขาจะไม่กล้าบวชนะเพราะว่า หมอผีจอมขมังเวท ชอบมาบวชแล้วพวกเนี้ยมันไม่ใช่หมอผีปกติมันเป็นผีปอบอ่ะ เราก็บอกเขาว่าอาการที่เขาเป็นเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าเขาเก่งอะเพราะว่า เขาเรียนไสยศาสตร์มนต์ดำจน เจ๋งอะ คือแกคงจะเรียนไสยศาสตร์มนต์ดำจนเจ๋งอะ ลูกเมียเขาไม่รู้หรอกเพราะว่า ผีโพงมันไม่ดุนะ คนเป็นปอบอะดุแต่ผีโพงมันไม่ได้ดุไง ผีโพงก็เหมือนคนปกติทั่วไปอะ ผีปอบเนี่ยจะมีนิสัยดุร้ายชอบแบบ พอผีปอบอ่ะจะมีนิสัยดุร้ายเนี่ยชอบหาเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านไปทั่วแล้วก็แบบ ชอบด่าคนนั้นด่าคนนี้หรือมีอาการแบบดุร้ายอ่ะคือผีปอบผีกระสือ ผีกระสือผีกระหังผีปอบเนี่ยจะดุแต่ผีโพงเนี่ยไม่ดุแล้วผีโพงเนี่ย มักจะเป็นคนมีโชคมีลาภดีด้วยนะเหมือนกับว่า คนที่เป็นผีโพงเนี่ยมักจะมีโชคมีลาภทางด้านการเงินดีอ่ะเหมือนกับว่ามักจะมีเงินเข้าอ่ะ คนที่เป็นผีโพงมักจะมีโชคลาภดีในด้านการเงินบางคนก็ถูกหวยบ่อย บางคนก็แบบค้าขายได้เงินดีค้าขายได้เงินดีแล้วก็ถูกหวยบ่อยแต่ปัญหาก็คือว่าผีโพงเนี่ยมันสามารถสืบทอดทายาทได้นะ ผีโพงเนี่ยสามารถสืบทอดทายาท ได้ แต่ ถ้าจะไม่สืบทอดทายาท ก็ไม่เป็นไร คือผีกระสือเนี่ย ในกรณีผีกระสือเนี่ยนะถ้ามันไม่ได้สืบทอดทายาทมัน จะไม่ยอมตายง่ายๆไงแต่ผีโพงเนี่ยไม่ใช่ คนที่ไปเรียนพวก ไสยศาสตร์อาคมอะไรพวกเนี้ย บางทีอ่ะก็ คนที่ไปเรียนพวกไสยศาสตร์อะไรพวกเนี้ย ถ้าไม่เป็นผีปอบ ก็เป็นผี มันได้หมดเลยอะถ้าไม่เป็นปอบก็เป็นกระสือ กระสือกับกระหังเนี่ยกลุ่มเดียวกันถ้าไม่ไปเป็นปอบก็เป็นกระสือหรือไม่ก็เป็นผีโพงแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็งงกับคำว่าผีโพงแต่เราเพิ่งรู้ว่า ผีโพงอ่ะมันก็เป็นพวกเดียวกับพวกปอบกระสือแต่ว่าพวกนี้มันจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่ ผีโพงอ่ะจะ ไม่ดุเท่าปอบ เพราะว่าผีปอบผีกระสือผีโพงอ่ะ ดุไม่เหมือนกันปอบเนี่ยดุสุดผีปอบดุสุด กระสือกระหังก็ดุเหมือนกัน ผีโพงเนี่ยจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่แต่ผีโพงอ่ะมันก็ชอบกินอะไรคาวๆนะ ผีโพงชอบกินกบ ผีโพงเนี่ยจะชอบกินกบดิบ ผีโพงนะชอบกินกบดิบนกดิบ กบดิบนก